สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกมสก้านะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับอยู่ในป้ายใหม่เซิร์ฟเจ็ดสามหนึ่งครับเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยแล้วกันสำหรับคลิปในวันนี้นะก่อนจะเริ่มก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปต่อไปด้วยแล้วกันครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมและชมผ่านในส่วนของ playlist สก้านะครับเราอยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องนึงการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดได้ช่องกันเมื่อแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะฮะ อ่ะก็เดี๋ยวมากดแม่บ้านก่อนนะฮะวันนี้ผมไม่ได้ลง พันธไมตรีนะอืมเดี๋ยวลงอื่นกันต่อแล้วกันนะ อ่ะกดแม่บ้านก่อนแล้วกันนะฮะตรงนี้ รับของก่อนเดี๋ยวจะไม่ทันนะ แต้มไม่ขึ้นเลยนะครับผมเดี๋ยวไล่กดไปก่อน เฮ้ยยังไม่ถึงพันแล้วเนี่ย อ่ะโอเคกดตรงนี้ก่อนนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปกดตรงนี้อีกหน่อยนึง ตอนนี้พลังมันสามล้านแล้วนะแต่ว่าขึ้นขึ้นเรื่อยๆละไม่ต้องซีเรียสนะ อี พี เราก็เพิ่งจะเคลียร์ด่านไปนะครับแต่ก็ยังไม่ complete นะยังเหลืออีกนิดนึงนะฮะ อ่ะก็ Union ก่อนแล้วกันเนาะตรงนี้ เดี๋ยวกลับว่า Union ก่อนแล้วกันนะฮะตรงนี้นะ อ่ะกดไปนะครับ ก่อสร้าง Union หนึ่งสองสาม มีเท่าไหร่ก็กดไปนะฮะ อ่ะอันนี้หนึ่งครั้งนะครับอ้าวขึ้นอันถัดไปแล้วเนี่ย คลิกไปเลยครับ อืมโอเค อ่ะถือว่าได้ขั้นหนึ่งนะ เพิ่มอีกช่องหนึ่งนะครับ อ่ะตกปลาไปก่อนนะครับ ตกตกตกไปตกไปเดี๋ยวเล่นที่ข้ามเซิร์ฟเลยนะเพราะว่าพันธไมตรีเดี๋ยวเล่นรอบเย็นแล้วกัน น่าจะโอเคกว่า อ่ะโอเคเรียบร้อยนะฮะบ้านเลี้ยงอันนี้ให้อาหารได้หน่อยเดียวนะมีตัวเดียวนะ ไอ้ก็พอมีของบ้างแหละวะ เออ บอสไม่มีเลยอ่ะขนส่งแล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยวขนส่งตามระบบไปสี่รอบ ตอนนี้ยังทำได้แค่สี่รอบนะฮะ อืมค่อยๆอัพเวล Union ไปนะฮะ เดี๋ยวมันก็จะส่งได้เพิ่มขึ้นเองอะนะฮะ อืมแค่ส่งพอไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ อ่าโอเค เรียบร้อยแล้วฮะตรงนี้จบนะฮะภารกิจใน Union มันแป๊บเดียวนะฮะ เดี๋ยว ค่อยว่ากันนะฮะอ่ะ โอเคก็ เดี๋ยวเราไปเล่นอันนี้ก่อนนะกันข้ามเซิร์ฟก่อนละกัน ทำเวลานิดนึงเหลือครึ่งชั่วโมงนะครับวันนี้เล่นช้ามาก คือวันนี้ผม on ช้าไง เกือบไม่ทันนะเนี่ย ไม่รู้จะได้สักกี่ด่านเนาะ อ่ะไปแล้วครับมีคิวเลมยูโนวาด้วยนะฮะ อ่ะไปครับลุยกัน จัดไปเลยนะฮะตรงนี้ อือหือ อ่ะเวลท้ายครับมาไวเหมือนกันนะ นี่โดนเลยครับเรียบร้อย อุ้ยได้โดนัทสองหินเมกาเลยนะ อ่ะไปกันต่อเลยครับด่านถัดไปไวๆเลย อ่ะไปเลยไหม โอ้มีลูเกียด้วยสบายเลยนะฮะ ลูเกียเป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นข้ามเซิร์ฟค่อนข้างดีนะฮะ อ่ะปล่อยมันลุยไปเลยแล้วกันนะ สบายๆนะครับสำหรับลูเกียโอ้ยซูตีก่อนนะเนี่ย นี่ไงตายเลยมั้งเนี่ยโอ้โหทีเดียวตายเลยนะโคตรโหดเลย อ่ะไปสุดท้ายนะฮะโคตรโหดเลยนะครับสบายๆไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะโอเคเรียบร้อย ก็ระหว่างที่เรารอเล่นด่านอื่นเราก็เล่นช่วยเหลือด่านเดิมได้นะครับมันก็จะได้เป็นกล่องนะ ผมก็จะไล่วนเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เหลือครึ่งชั่วโมงไม่ค่อยมีคนออนเลยนะแต่วันนี้จะได้แค่ไม่กี่ด่านนะเนี่ย พอเราเล่นช่วยเหลือยังไงด่านช่วยเหลือ ห้าห้าครั้งอ่ะ ยี่สิบกล่องนะผมต้องได้นะ อืมโอเคอ่ะไล่ตีไปก่อนเออ อ่ะปิดเกมเลยครับเรียบร้อยนะครับผมอ่ะผ่านนะได้เป็นกล่องมาเห็นไหมฮะ อ่ะด่านถัดไปครับเป็นมิลาดนะเดี๋ยวไปขอแจมเขาหน่อย มีสอง master เลยนะไม่รู้เขาจะให้เราเล่นเปล่า บางทีเขาก็จะถีบเราออกนะครับแล้วแต่ step ของเขาอะ อ่ะโดนถีบออกมาตามระบบนะไม่เป็นไรนะฮะ อ่ะด่านนี้ครับโหมีไว้แดงด้วยนะไว้แดงน่าจะเป็นไดแม็กด้วยเนี่ย อ่ะลองดูแน่นะครับผมว่าโหดโหดพอตัวเลยนะ ด่านนี้นะครับอ่ะปล่อยเขาตีเลยนะครับน่าจะสบายๆแล้วอะ อ่ะอย่างน้อยก็มีสิทธิ์นะครับ อ่ะไปเลยครับหืมเก็บเรียบเลย ไว้แดงโคตรเถื่อนเลยเป็นไดแม็กด้วยนะ โอเค อ่ะต่อครับ อ่ะไปด่านมิลาดนะ ไปลุยกันต่อนะเล่นได้หลายด่านอยู่นะวันนี้เวลาเหลือจะหมดแล้วนะครับเหลือประมาณสิบกว่านาทีเท่านั้นเองประมาณยี่สิบนาทีนะไม่นานนะครับ อ่ะรีบไปเลยครับมีตัวนี้อยู่สบายๆครับอืมโอเคอีกดอกนึงเดี๋ยวผมจัดให้นะครับผมโอ้มโอ้โหตีไม่เข้า <laughs> เฮ้ยเอาผมลืมเอาเบอร์เซฟารอนมาเล่นเนี่ย ไปเอาโฮกาดอนมาเล่นนะอ่ะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวให้ตัวนี้เขาตีไป โอ้ยตายตูม เดี๋ยวไปสุดท้ายครับโคตรโหดเลย ยูโนว่าแม่งโหดจริงว่ะอืมเห็นไหมครับ นี่ครับ เหมาะสำหรับเล่นด่านพวกนี้มากครับแต่ว่าผมก็โฮน่าจะไม่รอดนะ อ่ะเอาใจช่วยแล้วกัน ผม auto ไปเลยผมทำอะไรไม่ได้ครับ ให้เขาตีไป ตูม เอาละครับหนึ่งต่อหนึ่งแล้วฮะตอนนี้ตายกันหมดแล้วเอาใจช่วยครับ ผมจะได้ของรางวัลด้วยฮะโอเคขอบคุณมากเลยนะฮะได้เพชรมายี่สิบเลยนะฮะผมตรงนี้ โอเคครับผมก็มาจับเทพกันดีกว่า มีเทพหลุดในเขตจับเนาะ สามสิบกว่าใบเนี่ยนะครับผมจับรวดเลยแล้วกัน ได้ไม่ได้ยังไงไม่รู้นะ แต่ถ้าได้ก็ดี เกลือมาหลาย เกลือมาหลายเซิร์ฟแล้วนะฮะ นั่นก็กดสิบสองก็เกลือ เอ้ยเจ็ด เจ็ดร้อยวันแรกก็เกลือเลยนะ อ่ะ ลองดูครับ ฟูจิโอ จะได้ตัวไหนก็ไม่รู้นะ ลองดูก่อน หรือจะออกเป็นคิวเลม ไอ จี ไอ ก็ได้ไหมเออ เอามาเหอะ ให้มันมีประดับหน่อยแล้วกัน ถ้าได้คิวเลมก็ดี เป็นโปเกมอนช่วยเหลือไปเลย เพราะผมไม่มีโปเกมอนช่วยเหลือครับ ขาดแคลนอยู่ ไป ยี่สิบเอ็ดใบไปเพื่อน ไม่ออกเลยเว้ย สาวเว้นระยะนะฮะ อ่ะ ไม่เจอ ยังไม่มี หายไปไหนกันหมดวะ อ่ะไปอยู่กันไหนกันหมด นิ่งๆเลยครับบอก เฮ้ย มาแล้วนี่ไง โอ้ คิวเลม เอาเลยแล้วกัน เออ เอาก็ได้วะ ยังไงก็ต้องเอาอะ <laughs> คิวเลมไว้ก่อนแล้วกัน ไม่มีโปเกมอน ได้โปเกมอนช่วยเหลือแล้วฮะ คิวเลมนี่ทำเป็นโปเกมอนช่วยเหลือไม่ยากเลยนะ ผมมีโปเกมอนที่สามารถถ่ายโอนให้ได้หัวใจ แปดสิบ นะฮะ เจ็ดสิบห้า ได้เลยสบายๆ อ่ามาแล้วครับ ตรงนี้ไง อ่าจับเลยครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ จับแม่งเลย คิวเลมเว้ย จัดไปเพื่อน เองต้องมาอยู่กับข้า ถึงจะไม่ได้เทพในกิจกรรมก็เอาเองมาก่อน อย่าดื้อ อย่าดื้อ ให้มันนี่หน่อย อย่าดื้อให้มาก โอ้โห อ่ะเรียบร้อยครับผม ได้ไปแล้ว คิวเลม อ่ะ ได้หนึ่งตัวแล้วนะ วันนี้ เออ ก็ยังดีวะ ได้โปเกมอน ในทรัพยากรอากาศก็ยังดีวะ อ่ะ ก็กดต่อไป สิบห้าใบเองนะฮะ โอกาสมันน้อยครับ ใบบัตรมันน้อยไง มันดวงล้วนๆแหละนะครับ ผมดูทรงแล้ว บางคนกด สี่ห้า ใบก็เจอแล้วอ่ะ นะ มีน้องคนนึงกด แปด ใบเจอ สองตัว อุ้ย จะบ้าตาย แล้วได้ตัว มิวทู เอ็กซ์ จะรูเกียร์ไง ตัวหายากนะเลยอ่ะ ตัวที่มันต้องใช้ สี่สิบห้าพันแรกอ่ะ โอเค สิบใบสุดท้ายครับ มา เท่าไหนเท่านั้นแหละ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ช่างมัน เออ อย่างน้อยก็ได้โปเกมอนช่วยเหลือมาตัวแล้ว มา ลุยกัน จากนี้ก็จะไปอัพพลังอีกหลายอย่างเลยอะที่ต้องทำนะ เยอะมาก มา ลุยกันนะครับผม อืม อ่า เอ้ย มา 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 ค่อยๆ ค่อยๆ ปั่นไปเรื่อยๆครับ แล้วครับ สองใบ เอ้ย โอ้โห คิวเลมซ้ำครับ <laughs> แหมมาถี่เลยนะจ๊ะ โอเค เกลือได้มาตัวหนึ่ง โอเค รับของนะฮะ ก็ จับเทพมาแล้วครับ ปลดกระบาลเลย แม่งโคตรเกลือเลย ไอ้ที่นี้ <laughs> ไม่ได้เลยเลย จับมา โอ้โห แบบ เสียดายบัตรว่ะ นะ เสียดายบัตรวุ้ย อะไรเงี้ย เซ็งชะมัดเลยอ่ะ อืม เอาเคลียร์ก่อนแล้วกันตรงนี้ เฮ้ย เราไม่ได้รับไปใช่ปะอืม ลองเคลียร์ตรงนี้หน่อยนะ โอเคครับ รับไป รับไป ค่อยเข้าไปเล่นเนาะ ค่อยเข้าไปเคลียร์ นี่ก็กดรับเข้าไป เสาท้องฟ้า เออ นี่ไง ผมมีคิวเลมแล้ว นี่ แต่ยังไม่ได้ปั้นนะ ว่าจะปั้นหน่อย เพราะว่าจะทำเป็นโปเกมอนช่วยเหลือนะครับ สู้ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้อัปเกรดเลยอะ เฮ้ย ได้ โอเคอยู่ครับ ท้าทายมิเรอร์ ผ่านเว้ย ท้าทายมิเรอร์ อะไรก็ได้ ขอเป็นคิวเลมก่อน เฮ้ย ได้เว้ย มา แต่สองตาก็ยังดีวันนี้ นะ พอแบบ พอเป็นพิธีนิดนึงเลยครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากนะฮะ ผมแค่เข้ามาทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะ คั่นเวลาเฉย ตามประสา คนพลังน้อย <laughs> อ่ะ ตอนนี้เมืองแรกครับ auto ก่อน ผมเล่น auto แค่รอบเดียวก่อนนะ เพราะว่า เดี๋ยวรับของรับอะไรก่อนนะฮะ แล้วค่อยวนกลับมาเล่นใหม่ ไม่ลืมแน่นอนนะฮะ ต้องได้ของกันเยอะกว่านี้ ไม่รู้จะเก็บหาบัตรทันไหมเนี่ย อยากจะได้บัตรจับเพิ่ม เสาท้องฟ้าผม auto ก่อนแล้วกัน ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากเล่นเสาท้องฟ้าขี้เกียจนะฮะ เอาของอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ เสาท้องฟ้าไม่เป็นอะไรที่เสียเวลาเล่นมากเลยอะ สำรวจครับ นี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่านะ มากดไปเลยครับ สวยงามตามท้องเรื่องแน่นอน ไปปลูกไป โอ้ผมเล่นจบ ผมตรงนี้น่าจะเก็บเสร็จประมาณไม่ถึงสิบนาที นะ หนึ่งแปดห้าครับ ไป เปิดมาครับ อย่างไว อย่างไว เอาให้มันรวดเร็วนิดนึงนะ เออ <laughs> เอามา เรียบร้อยดีครับ อ่ะ ทีมข้ามเซิร์ฟนี่เล่นนอกบ้านครับ อันนี้กลับมาเล่นในบ้าน ความต่อเนื่องไม่มีครับ เล่นแม่งข้างนอกอย่างเดียว <laughs> อ่ะ คือก็มันกลางวันมันอยู่ข้างนอกนะ แล้วก็ไม่อยากปล่อยเวลามันสูญเปล่านะ เออ ไก่พรกเดี๋ยวว่า <laughs> โอ้โหตั้งชื่อ ผมก็ปวดหัวเลยตั้งชื่ออย่างนี้ไก่พรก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  <laughs> อะไรวะ ปวดจิตเลยว่ะอ่ะช่างมันนะครับ <laughs> อะไรวะเออ ผมก็งงนะ เอาดีๆ นะครับผม คืออะไร หอคอย อ่ามาหอคอยเล่นได้อยู่นะ หาแต้มหาแต้มเอาไปอัพพลังครับผม นี่โดนไปเลยครับ อย่านะครับ โดนได้นะฮะมา ก็พอได้ของอยู่นะครับสี่สิบสามนะครับ สตาร์ทที่ชั้นที่สี่สิบสามนะฮะ พลังก็ราวๆนี่แหละไม่ได้เยอะมากครับ สองล้านเก้า สามล้านประมาณนี้ มาเลย ฟึบเข้าไปหนึ่งดอก เซรอนครับอืมเก็บไม่หมดป่ะ โอ้โหโฮโอก็ดีเมจใส่ดีอย่างเงี้ยโหดีนะมีโล่ มันนั้นดีอย่างเงี้ย เฮ้ย ไม่ตายด้วยดิแหม อะไร อะไรมันจะคลึกคลื้นขนาดนี้ นี่ก่อนผมเปลี่ยนทีมก่อนได้ไหม มันไม่ใช่ทีมที่ผมเล่นอะ เออ นี่มันต้องแบบนี้ครับ รู้ว่าโปเกมอน โอ้ยยังช่วยไม่ได้ลืมเออยังช่วยไม่ได้อยู่แล้วแหละ มันต้องเลเวลเจ็ดสิบห้าก่อนป่าวะ <laughs> มาดูอย่างน้อยผมก็จับมา จับในเขตจับก็ยังดีว่าได้คิวเลมวะ เออ ยังดีที่ได้คิวเลมครับไม่ได้คิวเลมเออได้คิวเลมถูกละอะไรเนี่ย ได้คิวเลมมานะ เอาแล้วทำไมเราไม่เปิดโลกก่อนเราใช้ ultimate วะ อืมคิดช้าอีกแล้ว นี่โดนไปดิแทงเหรอได้ข่าวว่าถึกเหรอโอ้ยตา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 ย แหมเอ้ย เกาะอ๋อเกาะแตกไปดีครับน้อง ว่าไงน้อง โดนนะครับบอกแค่นี้เลย <laughs> แหลมเลย อ่ามาต่อเนื่องครับ โอ้โหบัฟโคตรเยอะเอ้ยเอาถู ลืมกดบัฟเลือดอืมเซ็งอ่ะ เวรกรรม อ่าเล่นไปก่อนได้นะ ลืมกดบัฟเลือดครับทุกคน โถ่เอ้ย ร้องเลยโถ่เอ้ยโถ่เอ้ยอะไรเงี้ยโอ้โดนอีกแล้วครับมีทุกเกาะต้องเคลียร์มีทุกเกาะก่อนปะ นี่ครับอุ้ย กระเด็นครับกระเด็นกระดอน <laughs> มาลุยกันต่อครับผมตรงนี้ เฮ้ยได้ได้แต้มด้วยครับ มาดิชั้นที่สี่สิบเก้านะ ผมก็ไปได้ไกลสุดก็ประมาณห้าสิบกว่าแหละไม่ได้เยอะมากหรอก มา ลุยโลด อือหือโดนนะ อ่ะ เปิด buff ก่อนเลย เปิดเปิดโล่ครับ บินโฉบไปทีนึง อะไรวะเนี่ย โอ้โห แม่งเล่นผมไปแล้ว อืมทีนึงมา โอ้โห อ่ะ ได้อยู่ ทีนึง โอเค ผ่านอยู่นะ ก็ไปได้ไกลสักกี่ดาวเนี่ย ต้องลองดูก่อนนะ เอ้ย มาดิ อุ้ย เลือดเต็มไปดิ เอาละครับ โปเกมอนหลักผมมาแล้ว ถอยไป ให้พี่ดอนมา ยืนโชว์หน่อย นะครับ ดอนมาแล้ว มาเปิด buff ก่อนนะฮะ เปิด buff ให้หมด แล้วก็บาเซฟารอนก็สาดรวบเลยครับ ทีเดียว เรามาตามแผนนะฮะ มาตามแผนแล้วก็มาตามนัดนะฮะ <laughs> เอ้ย มีโอกาสได้ชั้นที่สูงขึ้นนะครับ โอเค ห้าสิบสามเว้ย เอาเว้ย ตบซ้ายไปเรื่อยก่อน เอาชั้นก่อนนะฮะ ตบเอาชั้นก่อน มาครับ มาดิ อุ้ย โดนเลย อะไรวะเนี่ย เอา อื้อหือ นี่ไง นี่ไง โดนไปดิ โดนไปดิ อ่ะ ต่อเนื่องครับ ฉุดอยู่เปล่า สิบห้าสาม เอา สิบห้าก่อนแล้วกันนะ อ่ะครับ ป้องกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ค่อนข้างถึกอยู่ เฮ้ย ทีมเดิมดิ สบายสบาย สบายน้อง อะไรเงี้ย มา F F F P F เหรอ F P F หัวใจไง มา บัฟ เอาเวรกรรมแม่งเร็วกว่า งานงอกเลย โดนเลย เอา บาเซฟารอน บาเซฟารอน โดนนี่ครับ โอ้โห เจ็บหนักเลยว่ะเพื่อน อือหือ ดอนยังไหว ดอนยังไหว นี่เอาคืนไปดิ ดอนยังไหว ขอบอกว่าดอนยังไหวครับ สุดยอด เอาอยู่ครับทีมนี้ เฮ้ย เอาไปทำมาเล่นไป มาดิ ห้าสิบเจ็ดนะฮะ ล้อซ้ายก่อนครับแรก ล้อซ้ายก่อนเลย <laughs> นะ Overkill Overkill พลังใกล้มาแล้วครับ โอ้โหโดนมันชุดเลยว่ะ ไปทำเพื่อทีมเว้ยเฮ้ยโดนเลยมิทูเกาะโอ้โหเล่นผมอีกแล้วว่ะ มันก็ขยันเล่นกูจังเลยโอ้โหโดนอีกแล้วครับ รอดไหมยังรอดอยู่นะ นี่อย่าล่วงไปเดน้อง ล่วงไปเลยอย่าลืมนะครับโอ้โหผมทำลาย skill มาแล้ว บินอยู่ดำน้ำเจาะดินก็โดนหมดนะฮะ อย่าห้าวอย่าห้าวให้มากมา ด่านที่ห้าสิบเก้าครับผม อันนี้สถิติใหม่ของเราแล้วนะครับเราไม่เคยเล่นมาถึงด่านนี้เลย นี่คือครั้งแรกนะครับถ้าผ่านด่านนี้ก็คือหกสิบเอ็ดแล้ว ก็ไปได้ไกลขึ้นเยอะเลยนะฮะ มา สู้เขา โหแม่งมาถึงแม่งเปิดโล่ทุกตัวเลยวะเพื่อน ไม่ได้เอาเบอร์รี่ทำลายโล่มา เสีย turn เลยกูเซ็งเว้ย ไม่รอดครับลีดอนเอ้ย ไปหมดแล้วครับไม่เหลือแล้ว อ่ะก๊อกสุดท้ายอือคือถ้าก๊อกสุดท้ายตีไม่ถูกเกาะไม่ตายเราก็ต้องไปอ่ะ เราก็ต้องกลับบ้านอ่ะเรียบร้อยครับโอเค ก็ถือว่าห้าสิบเก้าก็สถิติใหม่แล้วอ่ะแค่นี้เอง อ่ะก็เต็มที่แล้วนะฮะพลังมันได้แค่นี้จริงๆ ตายเรียบกันเลยนะอืม งิดงิดเลย อ่ะยังมีเวลาอยู่นะครับยังเล่นด่านอื่นได้อยู่นะ train โปเกมอนเลยนะครับ จับความสัมพันธ์กับคิวเรมแล้วมาแล้วครับผม แล้วก็ไป up star เพิ่มใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะเราสามารถถ่ายทอดได้ป่าวะ ผมก็ไม่ได้เล่นพวก อ่าเขาเรียกว่านะ ไลชูเดนจูโมคุอะไรพวกนี้ผมก็ไม่ได้เล่นแล้วนะ จริงมันคุ้มป่าวะถ่ายทอดเนี่ยผมอัพเอง ขอดูก่อนแป๊บนึง ถ่ายทอด สมมตินะแล้วก็ คิวเลมอยู่นะวะ พื้นฐาน ก็ขึ้นมาห้าหมื่น ประมาณนี้เนาะนี่ได้แปดสิบเลยหัวใจ มันก็จะทำให้เรา ได้เลยนะเอาเลยแล้วกันจะได้ขึ้นเป็นโปเกมอนช่วยเหลือได้เลย เพราะเราไม่ได้เล่นอาโรล่าแล้วนะครับ มาดีเลย พอดีเลยนะครับมาอ้าวอยู่ไหนแล้วเพื่อนอยู่นี่นะ นี่หัวใจแปดสิบใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่เหรอ ใช่ดิหัวใจแปดสิบนี่ไง เอาแล้วมันเพิ่งจะมาขึ้นอะไรของมันวะเนี่ยมันเออ อ่า skill up เลยแล้วกัน นี่อย่างเงี้ยเราก็เอามันมาเล่นเป็นโปเกมอนช่วยเหลือได้ละ ใช่ไหม นี่ได้อยู่นะ อ่ะโอเคดี ก็เริ่มกันเลยแล้วกัน หัวใจเอ้ยไม่ใช่หัวใจโดนัท อ่ะเคลียร์ของก่อนเดี๋ยวอัพพลังกันเนาะ วันนี้ก็ได้จับเทพนะครับ ก็ผมเอามันมาอยู่ในคลิปร่วมกันแหละ เพราะว่าบัตรมันน้อยอะบัตรมันแค่ สามสิบกว่าใบนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ของก่อนผมเล่นกิจกรรมขูดมา <laughs> ยังไม่ได้เคลียร์ของเลย นี่ครับ เจ็ดสิบเจ็ด อันผมดองไว้นะ โอ้นี่น่าจะได้พลังเยอะวะ มันจะได้เยอะนะ อือหือโอ้นี่ โอ้โห สามสิบถุงอะ โอ้ปัญหาตอนนี้เรื่องทองนี้หมดไปเลยนะ <laughs> ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ดิสกิล <laughs> อย่างเยอะ โรตอมครับ กล่องพัฒนาโรตอม อ่ะ ผมว่าผมได้เยอะนะวันนี้ เออ มาดิ ลองดูครับ อ่า ไปที่โปเกมอนช่วยเหลือก่อน มันทำได้อย่างวะ ขอดูกันนะ นี่ไง ปลดล็อกแล้วครับ ใส่เพชรช่วยเหลือได้เลยครับ เรียบร้อย เป็นโปเกมอนช่วยเหลือแล้ว เราก็เอามันเข้ามาในทีมได้นะครับ อีสามล้าน ชิวๆครับผม อ่ะ อัพตรา นี่เลื่อนขั้นก่อน อัพไปเลย อัพแบบเบสมันอะโอเค skill อัพคอ อัพคอ skill ก่อน ใส่คอม่วงไป ยังใส่ได้อยู่ครับ สีม่วงมีสอง อ่ะ ล้างคอก่อน ล้างคอ <laughs> เฮ้ย ผมล้างหมดยัง ขอดูหน่อย ก็ล้างหมดแล้วนะ ล้างถึงยิมสุดท้ายด้วย โอ้ ยังไม่หมดครับ ถ้ายังไม่หมดก็ต้องจัดกันหน่อยนะฮะ ยังไม่หมดก็ต้องจัดกันหน่อยครับ มีอยู่หกหมื่นแต้ม จัดไปดี อันนี้ฮิตเดี๋ยวฮิตหนึ่งจุดหนึ่งแปด อุ้ย ขึ้นเยอะนะ ขึ้นเยอะนะ อย่ามองข้ามนะครับ ขึ้นเยอะนะ สองเจ็ด อืม ได้อยู่นะ เท่าไหร่ สองศูนย์ โอเค ขึ้นมาเลยปะ แป๊บเดียว โอเค ขึ้นเหมือนกันนะ กลับไปที่ตรงนี้ก่อน หกสิบสอง เราก็ต้องไล่กดไป เดี๋ยวห้าสิบสอง ขึ้นเยอะนะครับ <laughs> ผมบอกก่อนนะ ไม่ใช่ได้น้อยนะครับ ล้างนี่คือขึ้นเยอะมากๆ ไม่เชื่อลองดูได้นะวันนี้ ว่าผมจบที่หนึ่งแสนแน่เลยวันนี้ อัพพลังอะ จริง ห้าสิบหก ขึ้นสีทองแล้ว เห็นปะ แป๊บเดียว เห็นไหมฮะ นี่คือความไวครับ หก เก้าสิบหก กดอย่างนี้ทุกอันเลยนะ เดี๋ยวผมจะไล่กดไปเรื่อย เออ จะเก็บไปอัพวันอื่นมั้งวะ <laughs> เยอะจัด อ้าว กดผิด <laughs> เอาใหม่ ยังพอมีแต้มเหลือ โอเค แล้วเราก็ไล่เล่น stat stat ถัดไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้ อ่า ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเก็บแต้มมาหน่อย เยอะจริงๆนะฮะ ยังอัพได้เยอะเลยนะฮะ สกง skill อัพของไป โปเกมอนได้ตัวมาใหม่หลายตัวเลยนะ ห้าร้อยกว่า อัพไปเลยครับ วันนี้เป็นวันที่พลังขึ้นอย่างเยอะ โอเค ได้มาเยอะอยู่นะ อันนี้อัพต่อเนื่องได้เลยนะครับ สปง speed โอเค สร้อยข้อมือนี่ก็น่าจะได้เยอะนะ สองพัน ทำสร้อยข้อมือไปดิ โอเค สุดยอด ไป โอเค โอนครับ โอเค สองพัน รัว รัว โห ขึ้นกระฉูด บอกแค่นี้เลยพลัง อย่างเยอะครับ อ่ะ มี ล้างอีก โอ้โห เอาไปไหนอะวันนี้ โหดเกินครับ ไล่ล้างไล่ทำไปเลยนะ เดี๋ยวมันก็แตะสีนั่นเองอะ เดี๋ยวนะ เราไล่ทำไปเรื่อยนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ ได้มาค่อนข้างเยอะเลย นี่ยังไม่ได้รวมอัพ skill นะ เพราะว่าเก็บผมเก็บไว้อัพ แค่นี้ก็เยอะแล้ว <laughs> พูดถึงแค่นี้ก็ได้เยอะแล้วนะ อืม หลายอย่างเลยอะ พูดถึงอะ อืม นี่ได้ทั้งจับเทพจับอะไรด้วยนะ ได้เทพมาด้วยสองตัวนะ ถือว่าโอเคนะครับ ได้เทพเสร็จอัพพลังต่ออีก โอ้โห หลายต่อจริง อืม โรตอมขึ้นมา เทคโนโลยีทีม อืม หกสิบแล้วเหรอ อันนี้อะไร นี่ไง อัพตัวนี้ก่อนเลยครับ ให้ speed มันขึ้น เก้าสิบ อัพได้ยังอ่ะ อัพได้แล้วนี่ สบายเลย โอ้โห วิ่งเลยครับ สบายครับ อืม คะแนนหมดก่อน เก็บไว้ก่อนดิ รออะไร อ่ะ สนามลงสนามรบ ค่อยว่ากันนะฮะ อืม ดูพลังก่อน โอ้โห วันนี้วันเดียวได้มาแสนห้าครับ อย่างเยอะครับ นี่ยังอัพไม่หมดนะ ถ้าอัพ อัพ skill จบนี่น่าจะได้ประมาณสองแสนได้นะ โอ้โห วันนี้เป็นวันแรกที่ เต็มที่มาจริงๆนะ <laughs> ดูดิ เนี่ย อ่ะ โอเคปะ ใกล้ได้ฮีทานแล้วด้วยนะ อ่ะ โอเค อัพข้างใน อืม โอ้ดีว่ะ โอ้โห สามร้อยเลยเหรอ เอาดี นี่ก็ต้องเปิดบัฟก่อนปะ กดไปครับ อืม โอเค โหแรงจัดอะค่อยๆค่อยๆอัพนะ <laughs> เยอะจัด ไปครับร้อยกว่า ร้อยกว่า เราล้างนี่แหละนะ ไม่ต้องไปเสียดายมันนะครับ ของมันมีให้อัพก็ต้องอัพไปอะ เสียดายมัน ไป ยี่สิบสอง ขึ้นก่อนเลยนะครับ วันนี้เป็นวันอะไรวะเนี่ยมันอัพได้เยอะจังวะ โอ้โห โอ้โหอัพเยี่ยมหน้าได้อีกอะ ดูแล้วกัน เนี่ย อีกนิดเดียวเนาะ เซเวลอนอะ ก็อีกนิดเดียวนะนั้นเอาการ์ดอนก่อนแล้วกันการ์ดอนมันปลดยีอำนาจได้ อืมเอาละเว้ยวิ่งเร็วเร็วสี่นะ อ่ะโอเค หมดยังวะเนี่ย หมดแล้วมั้งไม่มีอะไรละ จริงๆมันก็มีแหละแต่ว่าเราขี้เกียจอัพแล้วมันเยอะมากนะฮะ อ่ะก็ได้มาระดับหนึ่งแหละโอเค อ่ะโอเคครับผมก็ ประมาณนี้นะครับ ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยกบนโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับวันนี้ได้มาแสนแปดเลยนะค่อนข้างเยอะ